พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาเรียนออนไลน์กันนะครับอ่าพร้อมนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มด้วยการอ่านดุอานะครับ ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรุซุกอนีฟามาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้บทเรียนของเราจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์สำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเดี๋ยว เรามาฟังซูเราะห์อันนาสพร้อมความหมายทั้งซูเราะห์เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังก่อนก่อนที่จะไปเริ่มนะครับบทเรียนของเรานะครับอ่ะพร้อมนะครับ ใครอ่านได้อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ พระราชาแห่งมนุษยชาติ พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบที่หลอกล่อซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์จากหมู่ยินและมนุษย์ มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือสุเราะห์อันนัสของความหมายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบทเรียนกันเลยนะครับ นะครับสำหรับ ชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเรายังอยู่ในสุเราะห์อันนัสนะครับอ่าเดี๋ยวตะกี้เนี่ยนะครับเราได้ อ่านไปพร้อมคุณครูแล้วหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวรอบนี้อ่านตามคุณครูนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
ส
من الجنة والناس.
มาชาอัลลอฮ์นะครับเก่งมากเลยอ่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูอายะที่หกย้ำกันอีกเนาะ นะครับเอาให้คล่องเลยเมื่อครั้งที่แล้วเราแยกแยกวรรคไปนะ อ่าอายะสุดท้ายแล้วนะครับอายะที่หก เดี๋ยวอ่านตามครูใหม่นะครับ มีนัลจินนะติ
من الجنة
วัน นาส
والناس.
มีนัลจินนะติ
من الجنة
วัน นาส
والناس.
อ่านะครับหน่วงสองที่เลยนะจินกับวันอ่านนานๆเนาะ นะครับอ่านหน่วงนานๆนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะลองรวมนะครับ มีนัลจิน นะติวัน นาส
من الجنة والناس.
มีนัลจินนะติวัน นาส
من الجنة والناس.
มีนัลจิน นะติวัน นาส
من الجنة والناس.
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ พอได้แล้วนะอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวลองรวมใหม่นะครับ มีนัลจินนะติวัน นาส
من الجنة والناس.
มีนัลจินนะติวัน นาส
من الجنة والناس.
มีนัลจินนะติวัน นาส
من الجنة والناس.
อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับอายะที่หกเอาสักสามรอบ นะครับไปพร้อมกันเลย มีนัลจิน นะติวัน นาส มีนัลจิน นะติวัน นาส มีนัลจิน นะติวัน นา ส มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาอ่านรวมนะครับอายะที่หนึ่งถึงหกเลยนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอะอูซุบิร็อบบินนาส มาลิกินนาส อิลาฮินนาส มินชัรริลวัสวาซิลคันนาส อัลลซียุวัสวิซุฟีซุดูรินนาส มินัลจินนะติวันนาส อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เดี๋ยวมาดูความหมายนะครับอ่ะรอบนี้เดี๋ยวอ่านตามครูก่อนนะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด
จงกล่าวเถิดมูฮัมมัด
ฉันขอความคุ้มครอง
ความคุ้มครอง
ต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ
ต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ
พระราชาแห่งมนุษยชาติ
พระราชาแห่งมนุษยชาติ
พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ
พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ
ให้พ้นจากความชั่วร้าย
ให้พ้นจากความชั่วร้าย
ของผู้กระซิบกระซาบ
ของผู้กระซิบกระซาบ
ที่หลอกล่อ
ที่หลอกล่อ
ซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบ
ซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบ
ในหัวอกของมนุษย์
ในหัวอกของมนุษย์
จากหมู่ยินและมนุษย์
จากหมู่ยินและมนุษย์
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอ่าเดี๋ยวเรา มาลองอ่านพร้อมกันนะครับ นะครับ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ พระราชาแห่งมนุษยชาติ พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบที่หลอกล่อซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์ จากหมู่ยินและมนุษย์ นะครับอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมกันเลยนะ หนึ่งสองสามจงกล่าวเถิดมูฮัมมัดฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติพระราชาแห่งมนุษยชาติ พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบ ที่หลอกล่อซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบในหัวอกของมนุษย์จากหมู่ยินและมนุษย์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ เก่งมากเลยนะครับเราก็มาถึงอายะสุดท้ายอายะที่หกนะครับพร้อมความหมายอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทวนกันให้เก่งเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอักษรกันนะครับ แล้วนะครับนักเรียนครับเราอยู่ที่ สองตัวนี้นะครับ ตัวเก่าของเราคือตัว อะไรนะครับ รอไม่มีจุดนะครับอ่านะครับตัวรอไม่มีจุดลากมาแบบนี้เลยปึ๊บ อ่าตัวรอไม่มีจุดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะ เขาจะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเขามีจุดข้างบนนะเขามีชื่อว่าตัว ออกเสียงตามครูนะครับ ไซ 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 เสียงสะเทือนเลยนะครับ ไซบนหนึ่งจุด อ่าไซบนหนึ่งจุด นะครับไซบนหนึ่งจุด ชื่อตัวไซนะครับไซ นะครับวิธีเขียนก็เหมือนกันโค้งมาฟืบแต่ว่าเขามี จุดหนึ่งจุดข้างบนนะครับอ่าเอาใหม่นะครับรอไม่มีจุด รอไม่มีจุดไซบนหนึ่งจุด ไซบนหนึ่งจุด เอาใหม่นะครับรอไม่มีจุด รอไม่มีจุด ไซบนหนึ่งจุด ไซบนหนึ่งจุดอ่านะครับคุณครูเอาไปคู่กันเลยจะได้ นะครับ แยกออกนะครับเพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเขา มีรูปอักษรเหมือนกันแต่ต่างกันที่จุดนะครับออกเสียงให้ถูกนะครับ ไซบนหนึ่งจุด ไซบนหนึ่งจุด ครับ เอาใหม่อีกทีนะครับรอไม่มีจุด ไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
รอไม่มีจุด
รอไม่มีจุด
ไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
เก่งมากครับ อีกทีครับอ่านนักเรียนตอบคุณครูชื่อว่าตัว รอไม่มีจุดเก่งมากครับตัวต่อไปครับ ไซบนหนึ่งจุดอ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ อ่าตัวรอกับตัวไซเนาะ ตัวรอกับตัวไซนะครับ อ่า อ่ะลองใหม่ปุ๊บคุณครูเขียนตัวอะไรนักเรียนตอบคุณครูเลยนะ รอไม่มีจุดถูกต้องอีกตัวนึงครับ จุด ไซบนหนึ่งจุดอ่ามาชาอัลลอฮ์
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเรียนตัวอะไรกันเหรอครับ
อ๋อ มาแล้วกี่กี้เนาะอ่าเด็กๆคิดถึงนะเนี่ยหายไปเนี่ยแล้วกากาล่ะ
ก็ก็ไม่อยู่
อ๋อกากาไม่อยู่
เอาคุณครูตัวอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้คือตัวเพื่อนๆบอกกะบอกกี่กี้สิ อ่ารอไม่มีจุด
รอไม่มีจุด อุ๊ยแล้วตัวนี้ล่ะครับคุณครู
อ๋อ นี่เหรอให้ทายสิ
โอ้ กีกีไม่รู้อะแต่ตัวมันเหมือนกับตัวรอเลยอะแต่มันมีจุดด้วย
ใช่มีจุดด้วยเขาชื่อว่าตัว ไซบนหนึ่งจุด
โอ้ ไดบนหนึ่งจุด
ไม่ใช่ใดไม่ใช่ใดต้อง ทำเสียงสะเทือนอย่างนี้เหมือนเสียงผึ้งเลย เคยเห็นผึ้งไหม อ่านะเวลามันบินเนี่ยมันก็จะมีเสียง นะครับอ้าวไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
อ่านั่นแหละเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวอ่านไปพร้อมเพื่อนๆนะไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด คุณครูเอาใหม่เอาตัวนี้ใหม่
รอไม่มีจุด
รอไม่มีจุด
ไซบนหนึ่งจุด
ไซบนหนึ่งจุด
อ่าเก่งมากเลยนะ เดี๋ยวกี้กี้ช่วยเพื่อนๆจำนะเดี๋ยวอ่าพรุ่งนี้จะได้มา เล่นเกมหาคู่เล่นเกมอ่าทายตัวอักษรหาตัวอักษรกันนะ
ได้เลยครับ เดี๋ยว กีกีจะไปซ้อมสองตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนกันจังเลยอ่ะแต่ว่ามีจุดกับไม่มีจุดเองเนาะเพื่อนๆชื่อว่าตัว รอไม่มีจุดกับไซบนหนึ่งจุด
อ่าใช่แล้วนะครับอ่าเก่งมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอ ไปซ้อมก่อนนะ
เอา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 ไปเลยเหรอ
ขอไปซ้อมที่บ้านนะเพื่อนๆก็ซ้อมด้วยเดี๋ยวจะตอบแข่งเพื่อนๆไม่ถูก
อ่า ทีเอาไปแล้วนะนักเรียนก็ไปซ้อมมานะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็จบไปแล้วนะครับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับอ่าเราก็ได้สุเราะห์อันนัสจบสุเราะห์แล้วว่าเก่งมากเลยมีใครจำได้จบสุเราะห์หรือยังเอ่ยใครจำสุเราะห์อันนัสจบแล้วเนี่ยหูจะอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูฟังก็ได้นะ โอ้โหรอฟังเลยดูที่ใครจะได้ก่อนคนแรกเลยนะครับสุเราะห์อันนัสเอาสุเราะห์อย่างเดียวก็ได้ถ้าใครได้ความหมายด้วยเนี่ยเก่งมากเลยนะครับมาชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครูจะรอฟังนะครับไม่ต้องรีบนะเอาแบบให้ได้ได้แล้วก็อ๋อคุณพ่อครับคุณแม่ครับผมอ่านได้แล้วครับหนูอ่านได้แล้วค่ะ นะแล้วก็อัดส่งมาให้คุณครูนะอินชาอัลลอฮ์นะครับสุเราะห์อันนัสพร้อมความหมายนะครับ แล้วก็เราได้เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวก็คือตัว ไซนะซึ่งเขาเขียนเหมือนตัวรอเลยเนาะแต่เขามีจุดข้างบนหนึ่งจุดนะครับอ่าวันนี้เก่งมากเลยอ่ะยกมือขอดูอาครับ อัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามา วะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมิลฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมิลฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮาร์วะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีนยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายครับ